พาโลอปรินายโก ซึ่งแปลความหมายว่าคนโง่คนพาลไม่ควรเป็นผู้นำ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพูดถึงประวัติเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ คือพระเทพปริยัติสะอาดขันติโก ปริยัติธรรมเจ็ดประโยค เจ้าอาวาสวัดเจ็ดยอด เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ มหานิกายนะครับ ท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ อุปสมบทเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้า ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สอบได้ปริยัติธรรมเจ็ดประโยค ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้รับเลื่อนสมณศักดิ์เป็นเจ้าคุณสามัญปริญญาที่พระวิมลญาณมุนี ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้รับเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราช ที่พระราชเขมากร ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นเทพ ที่พระเทพปริยัติ ปัจจุบันเป็นเจ้าอาวาสวัดเจ็ดยอด และตำแหน่งทางการปกครองเป็นเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ ฝ่ายมหานิกายนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ